กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหลังจากหายหน้าหายตาไปดนดนบ่ได้พอสมควรเลยพี่น้องเอ้ยเนาะดนคักดนแน่อีหลีตู้เด่นก็จนลืมว่าอ่าเวียกงานอันเราเคยเฮ็ดเคยทำนี่แม่นหยังหั้นนะ <laughs> ช่วงนี้มุ่งหน้าใส่กับอ่าข้าวอย่างเดียวอ่าแม่เพิ่นเกี่ยวบ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะเกี่ยวบ่ทันแล้วบัดนี้อ่าไปจ้างไปจ้างอันน่ะคนมาเกี่ยวนี่แหละแล้วทีนี้ฝนตกบัดนี้ฝนตกแล้วอ่าเปียกพี่น้องเอ้ยเปียกแล้วทีนี้ตู้เด่นก็เลยว่าอันน่ะมาเซอะข้าวเอาปี้นกลับไปกลับมานะพี่น้องมันมันเป็นพรเนาะมันเป็นพรข้าวแล้วทีนี้สองมื้อปี้นข้าวนะพี่น้องเปียกโอ้ตึกหนาวหมดเลยแล้วทีนี้มันมันฝนสิเกี่ยวก็เกี่ยวหลายก็บ่ได้บัดนี้เราก็ค่อยเกี่ยวเทื่อเล็กเทื่อน้อยมันบ่ทันพี่น้องบัดนี้เนาะมันบ่ทันก็เลยว่าอันน่ะตู้เด่นก็เลยเอาจักรตัดหญ้านี่พี่น้องไปอันน่ะซื้ออันน่ะแนวเจะมันมาใส่แล้วก็ตัดข้าวอะนะตัดแล้วก็มันแห้งแล้วก็ขนขึ้นไปนำอ่าจักสิได้เท่าใดล่ะปีนี้เนาะแต่เก่ามื้อหลังก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแม่เพิ่นบ่มีผู้อันน่ะซอยเว้าง่ายๆซะมีน้องสาวมีเอื้อยมีแม่เฒ่ามีแม่มีแต่ผู้หญิงล้วนๆน้าบ่าวเพิ่นก็มาซอยปีนี้ซอยคือกันแต่ว่ามันบ่ทันจั่งใดก็บ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะมันบ่ทันอ่าช้าและทีนี้การไปถ่ายคลิปหรือว่าเฮ็ดยูทอก YouTube นี่พี่น้องบาดนี้เนาะตู้เด่นสิเล่าให้ฟังก็เลยกลายเป็นแบบโจ๊ะพักซะก่อนเบรกไว้ซะก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอันน่ะตู้สิทธิ์ก็โทรมาเล่นนำมื้อใดสิแล้วข้าวแล้วน้ำบ่มีหมู่ไปจั่งซั้นจั่งซี้นะพี่น้องอ่าหลายผู้หลายคนก็ต้องรู้เนาะว่า <coughs> อันน่ะตู้สิทธิ์ก็ไปผู้เดียวตู้คำก็ไปผู้เดียวตู้เด่นก็มาตัดข้าวส่วนอันน่ะน้องพัดไซเพิ่นก็เพิ่นคือสิออกเดินสายผู้เดียวเพิ่นล่ะเนาะก็อันนี้เราก็บ่ได้ว่าบ่ได้เว้าได้ว่าผู้ใดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ตามความอ่าสมัครใจไผมันต่างคนต่างเข้ามาหาประสบการณ์ในการเฮ็ด YouTube ผู้ใดมีประสบการณ์หลายอ่าขอไปนำเราตู้สิทธิ์นี่เพิ่นใจกว้างอยู่แล้วเพิ่นใจกว้างเพิ่นเว้าง่ายๆ support ใจกว้างให้โอกาสทุกคนที่เข้ามาและทีนี้พอเข้ามาได้อ่าความรู้ในการ เดินหน้าทำมาหากินต่อไปก็อันนี้ก็ให้เพิ่นไปต่อยอดกันเอาเองเนาะแต่ละคนหั้นนะพี่น้อง ตู้เด่นคือกัน ตู้เด่นนี่ อาจจะบ่มีความสามารถเกี่ยวกับการเฮ็ด YouTube ปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เว้าแย่เลยแหละอ่า และที่นี่คอยเข้ามาขอสมัครใจเข้ามาแบบ นำตู้ซิดตู้ซิดเพิ่นก็เปิดโอกาสให้ตู้เด่น พอเพิ่นเปิดโอกาสให้ปึ๊บ ตู้เด่นก็ รับ ไปนำเพิ่น ไปปึ๊บ ไปได้อยู่ สองสาม เดือน ตู้เด่นก็เริ่มมีรายได้แต่บ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะมีรายได้แต่บ่หลาย อ่าพอได้ ค่าใช้สอยในครอบในครัวเล็กๆน้อยๆบ่ถึงขั้นว่าได้หลายคือคนอื่นเลยเนาะ อ่าบ่ถึงขั้นว่ามีอ่าซื้อหั้นซื้อนี่ไว้คือคนอื่นบ่มีเนาะพอได้แต่ซื้ออยู่ซื้อกินอ่าจ่ายอ่าจับหน้าวิดหลังหั้นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ค่อยมาฝึกฝนนำตู้ซิดตู้ซิดก็บอกสอนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อว่า อยากให้หมู่ได้ตู้ซิดก็ได้ เจ้าของอาจสิ มีแล้ว แล้วก็ คนอื่นเข้ามาก็อยาก ให้โอกาสคนอื่น ให้มีคือเลาหั้นนะพี่น้องและที่นี่เลาก็เฮ็ดทุกอย่างและที่นี่มันก็ อ่า ต่างคนต่างว่าเออ มีเวียกมีงานก็เฮ็ดกันไปก่อน ถ้าว่ามื้อใดพร้อมลุยหน้าไปใหม่หั้นนะพี่น้อง และที่นี่ มื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อวานนี้ตู้เด่นก็บ่ได้ เอาง่ายๆตู้เด่นบ่ได้เข้า YouTube เลยแหละบ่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 เข้าเลยบ่เข้าบ่บ่ไปวุ่นวายเลยกับ YouTube นี่ เพราะว่า ช่วงนี้โฟกัสกับเวียกอย่างเดียวแต่ส่ำนี้ยังบ่ทันอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็เลยว่าอันน่ะ เก้อเขินไปเลยกับเวียกงานที่ว่าเราเฮ็ด แล้วก็ส่วนงานที่ว่าเคยเฮ็ดมาประจำมันก็ตู้เด่นก็มอบหมายให้น้องเพิ่นจัดการกับ อ่าแฟนเพิ่นเนาะเฮ็ดกันไป ตู้เด่นก็เฮ็ดเวียกยังบ่แล้วดอก ตัวนั้นก็บ่แล้ว YouTube ก็ได้ส่ำหนึ่งมาลุยงานส่วนตัวของในครอบครัวเรือนชานเราก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ทุกคนอย่าลืมเนาะสำคัญที่สุดก็คือครอบครัวเราเองเนาะ สิเฮ็ดหยังก็อย่าเราต้องอันน่ะ เบิ่งครอบครัวเราเองว่า อ่า เป็นจั่งใดจั่งใดเราก็ ควรที่บ่ถิ้มบ่ปะครอบครัวถึงอันอื่นมันอาจจะได้กว่า จั่งใดก็อย่ามันเนาะตู้เด่นมองว่าอันนี้คือครอบครัวเราถ้าเราบ่ช่วยคนในครอบครัวเราสิไปช่วยผู้ใดเนาะ อันน่ะเราไปช่วยคนอื่นบัดคนในครอบครัวเราลำบากก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยตู้เด่นก็เลยว่าอะอย่ามัน อ่ามีโอกาสหน้าจั่งว่ากันใหม่ มื้อวานนี้ตู้เด่น ได้คุยกับตู้สิทธิ์พอดีเพิ่นเพิ่นโทรมาเล่นนำ เพิ่นไปหาอ่าช่างแก้วบ่ อ่าเพิ่นไปหาช่างแก้วแล้วบัดนี้ช่างแก้วก็มาแต่บ้านแม่จรว่าซั่นแม่จรขึ้นบ้านใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอันนี้เรื่องที่ตู้เด่นอยากจะเว้าเพราะว่าเห็นในคอมเมนต์เพิ่นคอมเมนต์หลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะในคอมเมนต์ตู้สิทธิ์ในคอมเมนต์หลายๆช่องเพิ่น เพิ่นว่าแม่จรขึ้นบ้านใหม่คือบ่บอกตู้สิทธิ์ตู้เด่นแหน่ว่าซั่น อันโดยเฉพาะว่าตู้เด่นนี่บ่บ่ได้อิหยังมากมายพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ อันน่ะ ถึงถึงถึงจะบอกตู้เด่นแต่ว่า ตู้เด่นนี่ รู้ ตู้เด่นก็ไปบ่ได้ดอกเนาะมีแต่โอกาสหน้า เฮาไปแสดงความ ยินดีนำเลา เพราะว่า เรือนก็เฮ็ดแล้วแล้วมีแต่ล้างมือล้างตีนอ่าขึ้นอยู่ ก็เพิ่นอยู่ก็อยู่ไปมีความสุขไปพอเราไปหาเพิ่นบัดหน้า อ่าเฮาก็ดีใจนำเพิ่นยินดีนำเพิ่นเนาะพี่น้องเรือนซานเพิ่น แต่ตู้สิทธิ์ เป็นหยังคือบ่ฮู้บาดนี้เนาะ อันนี้ก็ เฮาต้องเบิ่งหลายมุมมองหลาย หลายปัจจัยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตู้เด่นก็บ่ฮู้บ่ได้บ่ได้เข้า YouTube มานี่สิเข้าเดือนสองเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามุ่งหน้าเกี่ยวกับเฮ็ดเวียกแล้วก็เฮ็ดเวียกส่วนตัวแล้วก็อ่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้อัปคลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี หลายๆพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นยังฮักยังแพงผู้เพิ่นติดตามช่อง YouTube อ่าตู้เด่นปันสุข ตู้ซิดปันสุขตู้คำปันสุขอิหยังอิหยังว่ากันไปพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยัง ให้ความสนใจแล้วก็เพิ่นอยาก support นั่นแหละพี่น้องเว้าง่ายๆอยาก support อยากเอ็นดูในสิ่งที่เราเฮ็ดเราทำในคุณงามความดีหั้นแหละอันนี้คือ อันน่ะเว้าง่ายๆเนาะเพิ่นก็อยาก support อยากให้เรามีรายได้อยากให้เราเฮ็ดต่อดำเนินการต่อแต่ว่า มัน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 ยากนำ เวียกแบบประเภทนี้แหละพี่น้องเอ้ยมันสิจ้างก็คันจ้างปึ๊บนี่ก็มีโลดมีแนวเป็นไปโลดหั้นนะพี่น้องตู้เด่นก็เลยว่าอ๋ออย่าแหละว่าซั่น และที่นี่มาต่อเรื่องยายจรกับอันน่ะ ตู้สิทธิ์หรือว่าเพิ่นขึ้นเกี่ยวกับขึ้นบ้านมงบ้านใหม่พี่น้อง เป็นหยังตู้สิทธิ์จังจังบ่ฮู้เนาะเพราะว่าบ่มีไผบอกตู้สิทธิ์เด้พี่น้องเอ้ยเนาะตู้เด่นก็บ่มีไผบอก อันน่ะตู้สิทธิ์นี่ก็ สำคัญเดะสำคัญอยู่เพราะว่าก็สิว่าสำคัญน่ะ เฮาทุกสิ่งทุกอย่างก็ อ่าตู้สิทธิ์เลาเลาเฮ็ด ช่วยเหลือนี่ก็มามาโดนแล้วเนาะเลาก็ อ่าแม่นอยู่ว่าถึงจะบ่ได้เป็นอ่าสะพานบุญโดยตรงแต่ก็มีส่วนร่วม อ่าไปนั่นไปนี่ บุญคุณหั้นนะพี่น้องแต่ตู้เด่นบ่คิดหยังหลายดอกตู้เด่นสำหรับตู้เด่นน่ะถึงตู้เด่นบอกตู้เด่นก็ไปบ่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า มันคาเวียกยากงานหลายพี่น้องเอ้ยเนาะคางานเต็มโอ้ล้นหัวเลยอ่า ลำบากหน่อยหนึ่งช่วงนี้ แล้วมื้อนี้ตู้เด่นก็สิออกมาเว้านี่เห็น เอฟ ซี พี่น้องเห็น เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์คอมเมนต์ในช่องบ่าวเวียงบ่อิหยังในช่องตู้ซิดอิหยังนั่นแหละเป็นหยังตู้ซิดจังบ่ไปจั่งซี้แล้วก็กับอันน่ะลุงแก้วเพิ่นก็เว้าในคลิปตู้ซิดหั้นนะอ่ายายจรคือบ่บอกตู้ซิดจั่งซั้นซี้อันนี้เราก็บ่รู้เนาะแต่ว่าลึกก็ให้พี่น้องพิจารณาเอาเองว่าห่วยบ่าวเวียงอันน่ะเป็นหยังน้อกับอันน่ะตู้ซิดคือบ่บอกตู้ซิดเนาะ <laughs> อันน่ะตู้เด่นนี่บ่ได้ซีเรียสตู้เด่นนี่บอกตรงๆโลดอันน่ะเพิ่นได้เรือนได้ซานก็ดีดีมกดีใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะอันน่ะขอแค่ว่าผู้เพิ่นบ่มีน่ะจากผู้เพิ่นมามีเรือนมีซานก็ดีใจนำเพิ่นเนาะเพราะว่าอันสิ่งสำคัญเลยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เพิ่นอันน่ะอุปถัมภ์ซอยชูมาโดยตลอดสิ่งสำคัญก็อย่าลืมนั่นแหละพี่น้องอย่าลืมอย่าลืมอ่าบุคคลผู้เพิ่นยื่นมือเข้ามาซอยผู้เพิ่นเป็นสะพานบุญผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่นแหละเนาะก็อยากบอกอยากฝากคลิปนี้ไปถึงอ่ายายจรเนาะยายจรแล้วก็แล้วก็ฝากความคิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญทุกคู่ทุกคนเนาะอ่าตู้เด่นก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อหลายวันนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นจั่งใดก็ยังฮักในอาชีพ YouTube อยู่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ฮักในอาชีพอ่าประเภทนี้อยู่เนาะแล้วก็ตู้เด่นก็ยังอ่ามักแล้วก็ยังสิเดินหน้าต่อกับการช่วยเหลืออ่าคนผู้เพิ่นทุกข์ยากลำบากผู้เพิ่นบ่มีนี่ก็ยังหลายพี่น้องเอ้ยสำหรับตู้เด่นนี่ตู้เด่นยังมีอ่ามีไม้มีมือมีเหือมีแรงมีที่ดินดินดอนตอนหญ้ายังปลูกข้าวปลูกน้ำกินแต่บางครั้งบางคราวอาจจะอ่าบ่ท่วงบ่ทันก็ก็อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองว่าเราอ่าเอาไปคันมีเงินก็เอาไปใช้จ่ายในประเภทใดแน่เนาะพี่น้องเนาะภาระมันมีหลายทุกคนมันมีต้องมีภาระเบิดซุคนนั่นแหละและที่นี่ตู้เด่นก็ได้คุยกับตู้ซิดเมื่อคืนนี่ว่าอันน่ะตู้ซิดคือบ่เห็นไปหายายจอนว่าซั่นตู้เด่นถามหั้นนะพี่น้องคนอื่นคือคือลงคลิปแซวๆทุกคนเลยพี่น้องเห็นหลายคนอยู่ลงคลิปนะเกี่ยวกับขึ้นบ้านใหม่แม่จอนแต่ว่าตู้ซิดบ่มีนะพี่น้องตู้ซิดบ่ได้บ่ได้มีส่วนเกี่ยวกับเอ่อลงคลิปลงหยังอันน่ะขึ้นเรือนใหม่ขึ้นบ้านใหม่แม่จอนก็เลยสงสัยสงสัยว่าตู้ซิดเป็นหยังน้อคือบ่ไปหาแม่จอนว่าซั่นนะ บัดนี้มาเบิ่งคลิปแต่ละคลิปก็คือเห็นคนอื่นลงหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเอ้าโทรไปถามเบิ่งก่อนนะว่าเป็นหยังน้อบ่สบายบ่คือเห็นไปขอนแก่นหั้นนะคิดว่าเพิ่นไปขอนแก่นบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย แล้วทีนี้เพิ่นก็เลยโทรมาว่าโอ้ยเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นว่าข้อยก็บ่ฮู้คือกันคันฮู้ก็สิบอกเจ้าอยู่เพิ่นว่าเอาแล้วว่าตู้สิทธิ์ก็บ่ฮู้ตู้เด่นก็บ่ฮู้แล้วก็บ่มีไผบอก มันเป็นจั่งใดน้อบาดนี้ว่า เอฟ ซี หลายคนเพิ่นก็อ่าสงสัยเนาะพี่น้องว่าโอ้เป็นแนวนั้นแนวนี้แหล้วก็ให้พี่ให้น้องเราพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองกันเองเนาะพี่น้องเนาะในอ่าเหตุและผลว่าเป็นจั่งใดจั่งใดสำหรับตู้เด่นแล้วนี่บ่ได้ซีเรียสอิหยังมากมายพี่น้องเอ้ยเนาะอันน่ะเว้าเว้าตรงๆเลยว่าตู้เด่นบ่ได้บ่ได้คุยหรือว่าเข้ามาเบิ่งไปชมไปคลิปเบิ่งคลิปผู้ใดเนาะค่ำมาอ่าเข้าไปเล่น Facebook น้อยๆแล้วก็อ่าไปอันน่ะ <laughs> ติดอิหยังแหละพี่น้องเอ้ยติดอันน่ะอาจารย์เบียร์ในเรื่องช่วงนี้เนาะตู้เด่นมักเบิ่งอาจารย์เบียร์ <laughs> เข้าไปเบิ่งอ่าอาจารย์เบียร์ใน TikTok แหน่หลายๆอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะคนตื่นธรรมหั้นนะพี่น้องเอ้ยและตู้เด่นก็บ่ได้เข้าไปทักไปคุยไปแชตกับผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าว่าอ่าผู้ใดบ่เห็นตู้เด่นเข้าไปทักทายสบายดีแล้วก็ก็อย่าพาวเบื่อพาวหน่ายกันเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็คือกันเด้อยังฮักยังแพงยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าพี่น้องเอ้ยนับตั้งแต่ช่อง YouTube นี่ห้วยบางคนก็ว่าตู้เด่นไปหายไปทางไหนน้อว่าซั่นคือบ่เห็นลงคลิปคือบ่เห็นคอมเมนต์คือบ่เห็นทักมาเล่นนำแนวว่าซั่นนับตั้งแต่ตู้สิทธิ์ตู้คำน้องพัดไซอ่าบ่าวเวียงหลายๆช่องพี่น้องเอ้ยเนาะอันน่ะอันน่ะคลิปอันตู้เด่นบ่ค่อยได้เข้าไปเบิ่งแล้วก็หลักๆแล้วก็คือมีบ่าวนายแล้วก็สาวผู้ไทยผู้เพิ่นอ่าเป็นยูทูบเบอร์คือกันเนาะเพิ่นเพิ่นเดินสายอ่าข้ามมาท่องเที่ยวขับมอไซค์ไปหาท่องเที่ยวไปหาเที่ยวแต่ละหมู่บ้านไปอ่าถ่ายวิถีชีวิตอ่าในอ่าสปป.ลาวเราให้พี่ให้น้องเราได้รับได้เบิ่งได้ชมได้ติดตามนี่ก็อย่าลืมเข้าไปเบิ่งไปชมเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวนายสาราดิโอแล้วก็สาวผู้ไทยกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะตู้เด่นก็บ่ค่อยได้เข้าไปเบิ่งไปชมอ่าก็ยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อครับเด้อเนาะอ่าบ่ว่าสิอ่าเงียบก็อย่าโดนก็อย่าก็ยังเข้าไปเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยโดนๆเข้าไปส่องเล็กๆน้อยๆอ่าเนาะ เป็นอย่างไรก็ฝากพี่ฝากน้อง อ่าเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตู้เด่นในพี่น้องเลยเนาะอย่าลืมอย่าเฝ้าเบื่อเฝ้านายกันหลายเนาะอ่าแล้วเขาแล้วน้ำสัญญาอยู่ว่าสิไป ให้พี่ให้น้องเห็นหน้าเห็นตา ผมก็ยาวพี่น้องบาดนี้เนาะผมก็ยาวหน้าก็ดำๆซะแล้วก็ อ่าตากแดดพี่น้องเลยเนาะ บาดนี้ก็สิลุยงานต่อได้บาดนี้เนาะอ่าเป็นจังไดก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้ตู้เด่นนี่เด้อพี่น้องเลยเนาะ <laughs> เขาเขาน้ำเต็มทงเลยพี่น้องไอ้พุ่นน่ะตัดหาก็ได้สองข้องหนึงอ่ามาแต่เช้า ก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องมันฮ้อนมันฮ้อนตู้เด่นก็เลยถือโอกาสมานั่งอ่าส้นห่มสะเดาอยู่กลางทงหน้าพี่น้องเลย อ่ายังหลายพี่น้องยังหลายผู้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 อ่าทงหน้าตู้เด่นยังหลายผู้ อ่ากว้างอยู่เด้เนาะอ่าปีนี้ ก็ จักสิได้ส่ำใดพี่น้องเลยเนาะก็ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ตู้เด่นนะก็ อ่าคอยติดตามในช่อง YouTube ตู้เด่นปันสุขนี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะถ้าบ่ได้ลงคลิปก็อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวนายกันหลายเนาะ อ่าเป็นจังไดก็ พุ่นแหละผู้ตู้เด่นก็สิได้ อ่าเอาเครื่องตัดเข้า ตัด จักตัดหญ้านี่แหละพี่น้องตัด มัดซ่าจังไดก็อย่ามันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ มันบ่ท่วงบ่ทันนี่เด้ส่วน ส่วนน้องสาวสาวแม็กกี้บ่เอื้อยบ่แม่บ่น้าบ่าวบ่เพิ่นเพิ่นข้ามไปพู้นพี่น้องข้ามไปอีกบ่อนหนึง อ่าไปไปเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวข้าวข้าวหญ้า <laughs> อ่ะประมาณนี้พี่น้องไงเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ตู้เด่นก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ฝาก เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเนาะเป็นกำลังใจเข้ามาเบิ่งมาชมกดไลค์กดแชร์ทักทายสบายดีกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย <sighs> ขึ้นฮอดคือถึงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องบ๊ายบายแต่ส่วนตู้เด่นนี่ลุยงานต่อพี่น้องเลยเนาะไป